ค่ะยังเลย
รอเธอคนเดียวฉันรอเธอคนเดียว
รู้เหมือนกันเมื่อกี้
โอเคมามามา
เอา
มาอิงฟ้าจ๋าเป็นไงบ้างไปคานมา
ก็ คือต้องบอกว่ามันเกินความฝันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็คือเหมือนอยู่เหนือการควบคุมทุกๆอย่างเลย แต่ว่าก็ได้เจอแฟนคลับที่น่ารักที่นู่นได้ร่วมงานกับ costume ที่นู่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ แล้วก็ทุกๆอย่างเราก็ทำเต็มที่มากๆแล้วค่ะ
เตรียมตัวไปยังไงบ้างพี่ฟ้าสำหรับการไปคานครั้งนี้
มีเวลาน้อยมากแม้กระทั่งบอกว่าพรุ่งนี้จะบินวันนี้ก็ยังถ่ายละครอยู่จนถึงแบบ5 ทุ่มอะไรเงี้ย ซึ่งก็มีการเปลี่ยนแผนจนวินาทีกันสุดท้ายเลยชุดต่อชุดอะไรเงี้ยค่ะก็แก้ไขสถานการณ์เรื่องชุดเรื่องหน้าผมกันไป เพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าการเตรียมตัวครั้งนี้เนี่ยเรามีเวลาน้อยมากๆจริงๆ
งั้นแสดงว่าเราก็พอจะทราบ feedback หลังจากที่เราได้มาปรากฏตัวบนพรมแดงอยู่
คือหนูจะบอกว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเราก็ได้อ่านเนาะไม่ชอบสำหรับวันแรกคือต้องบอกว่าจริงๆวันที่หนูไปเดิน red carpet วันแรกอะ ตอนแรกอะเราไม่ได้มีชื่ออยู่ใน list คือจริงๆจะไม่ได้เดิน แต่ว่าทางแบรนด์ที่เป็นคริสโตเฟอร์นะคะเขาขอให้เราไปเป็นนางแบบช่วยเดินชุดเขาให้ ซึ่งจะเป็นชุดของทางฝรั่งเศส ซึ่งจะบอกว่าสไตล์บ้านเขาแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็น feel นี้ส่วนมากเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคให้เขาตัดสินใจช่วยกันเลือกชุด แล้วก็ใส่ชุดนั้นเดินออกไป ก็ไม่ได้เป็นชุดที่ทางเราเตรียมไปอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าภาพรวมเราก็รู้สึกว่าโอเค แล้วเราก็ชอบแล้วเพราะว่า คนไทยอาจจะไม่ชอบสไตล์นี้แต่บ้านเขาเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้มันก็สวยของเขาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ที่เหลือเราก็ได้มีการเตรียมชุดกันไป มีเปลี่ยนแผนบ้าง เปลี่ยนชุดบ้างก็คือแก้ไขกันหน้างานเลยค่ะ
เพราะหลายคนก็บอกว่าชุดมันแบบว่าเหมือนแบบไม่ได้เห็นสัดส่วนจริงๆของอิงฟ้ามันกลายเป็นดูแบบไอ้นี่ไปหมดเลย
อ่า มันไม่ฟิตมันไม่ fit in ตัวเรา
มีโอกาสได้ fitting ก็คือก่อนที่เราจะเดินเลย ก็บางอย่างก็แก้ไม่ทันใช่ค่ะ อย่างเช่นเรื่องความยาวก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของเขาที่อยากจะให้ยาวแบบนั้น หรือว่า เขาแก้ไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีเวลา fitting ให้เขาน้อยมากๆใช่ค่ะ
ชุดแรกใช่ไหม
ชุดแรกชุดแรก
เพราะหลายคนก็บอกว่าวันแรกคือเราแบกชุดเลย
โอ้ยแต่ว่าคริสโตเฟอร์เขาน่ารักมากเลยหนูอยากให้คนไทยแบบใจดีกับเขาเยอะ
เออ ไม่แต่ชุดไม่สวยชุดไม่สวยแต่แค่เราไม่ได้แค่ fitting ไป
ใช่มันอาจจะเป็นไซส์ของนางแบบที่นู่น แล้วก็เราไม่ได้มีเวลา fitting ให้เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ในแง่ของการทำงานเป็นนักแสดงนะคะพี่ฟ้าเราไปเก็บเกี่ยวอะไรจากตรงนั้นมาบ้าง
หนูไม่รู้ว่าวันที่ 16 อ่ะ วันสุดท้ายที่เราได้เดินนะคะ คือเราได้เดินพรมเดียวกับ แองเจลิน่า
น่าเลย
คือถ้าหนูรู้หนูจะอยู่ข้างในนานกว่านี้อะไรเงี้ย เพราะว่าพอเราเดินเข้าไปมันก็จะมีทางออกให้เดินออกแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ
เออ เข้าไปได้
ยืนอยู่ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเขาเดิน หนูเดินก่อนเขาแค่ประมาณไม่กี่นาที ประมาณ5 ถึง 10 นาทีได้เงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เจอกับดาราฮอลลีวูดหลายๆคน ก็รู้สึกว่าแบบ ไม่คิดไม่ฝันเนอะว่าเราจะแอบน้ำตาคลอไปหลายรอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจ
อยากรู้ความรู้สึกแรกของอิงฟ้าที่เท้าแตะพรมแดงที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
พรมในจอมันเหมือนยาวมากอะนะคะ พอเรามองจากมุมเคนอะแต่ในความเป็นจริงคือมันสั้นมากประมาณเท่านี้ไปถึงตรงนู้นเองคือประมาณ 20 ถึง 39 แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วเราต้องทำ airtime ตรงนั้นให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ได้ภาพหรือว่าได้บรรยากาศตรงนั้นฝากคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนตอนที่หนูเดินลงไปอะไรเงี้ยมันจะมีวันแรกอะค่ะที่เราได้เดินช่วงประมาณ4 ทุ่ม
อืม
สิ่งที่เรารู้สึกว่า complete ก็คือ มีช่างภาพประมาณ 2-3 คนเรียกชื่อเราอะไรเงี้ยใช่ทั้งที่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราเป็นใคร
เออ อืม
ใช่ค่ะก็มีแบบประมาณ 2-3 คนที่เรียกแบบว่าอิงฟ้าฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยก็ได้ยินค่ะตอนที่เดินคู่กับบอสนะคะ
เออ
ใช่แต่ว่า
มันใจ ใจฟูไหม
ใจฟู
เออ
หนูก็ยังหันมาบอกบอสว่าบอสเขารู้ชื่อหนูได้ไงอะไรเงี้ย
เออ นี่มาไกลมากเลยเส้นทางอิงฟ้า
ก็
เออ
ใช่มีประมาณ 2-3 คนได้ค่ะ แต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าต่อไม่ว่าเขาจะรู้ด้วยวิธีไหนก็ตาม แต่ว่าแค่เขาเรียกชื่อเราช่างภาพบน red carpet ที่คานอะไรเงี้ยก็ถือว่า complete แล้วค่ะ
อย่างคนอย่าง
ไม่อย่างตอนเดินวันแรกที่เดินคู่กับพี่ณวัฒน์อะมันมีดราม่าเขาเอาไปเล่นกันว่าแบบพี่ณวัฒน์โดนช่างภาพไล่ออกมัน
โดนไล่เออ มันยังไงลูก
อยากให้เราอธิบายหน่อยมันคือยังไงลูก
เออเห็นด้วยไหม
มีค่ะ เป็นปกติค่ะ
อืม
ซึ่งจริงก็แอบลุ้นกลัวบอสจะนอยอยู่ แต่ว่าบอสไม่นอย พอเห็นรูปใน
อืม
Getty ปั๊บ โอ้ยแต่พี่หล่อเนอะ
เออเขารอ
ดูดีเนาะรอดกล้องนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเขาไม่นอยเราก็ดีใจ
เออ
แต่ว่า เราก็อยู่ในเหตุการณ์ที่อาจจะมีนัก ช่างกล้องบอกว่า
เธอมันนอย
ประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันเป็นช่วงที่เขานึกว่าเราจะ present ชุด
เออ
เพราะว่าหนูไปในนามของแบรนด์คริสโตเฟอร์เขาก็เลยอยากจะถ่ายชุดเต็มๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
น่าจะได้เห็น
มีแววว่าจะได้เห็นกันอีก
ว้าวกำลัง
ค่ะใช่ ต้องมาเป็นกำลังใจให้กับ Lady B กับคุณบุญเรื่อง ว่าจะไปในทิศทางไหนค่ะ
จริงๆสำหรับปีนี้ที่ไป100คะแนนเต็มให้ตัวเองเท่าไหร่
ถ้าเรื่องความมุ่งมั่นความตั้งใจก็ให้ 90แล้วกันค่ะ
อืม
แต่ถ้าเรื่องของการเตรียมตัวก็ยังให้ประมาณสัก 50-50 เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราน้อยจริงๆแล้วมันทุกอย่างมันกระทัดรัดไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อย่างการไปเมืองคานครั้งนี้หลายคนบอกว่าอิงฟ้า engage โหดมากยอดลงรูปในไอจีทะลุ1 ล้านไลค์
ก็ต้องขอบคุณทางแฟนคลับด้วยค่ะ แล้วก็แฟนคลับที่นู่นด้วยที่แบบว่าคอยดูว่าเราจะมาลุคไหนลุคไหนแฟนคลับก็ช่วยกันดันแล้วก็ support เต็มที่เพราะเขาก็รู้ว่า engage เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับสื่อที่นู่นที่เขาจะเลือกลงภาพหรือว่าเขาจะเลือกลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ทีนี้ไปถึงดราม่าตอนที่ว่าเราให้สัมภาษณ์เนาะกับทางสื่อต่างประเทศมีเอาเรามาเป็นประเด็นว่าทำไมเราถึงให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยใช้ล่าม
จริงๆมีดาราไทยหลายคนที่มีโอกาสได้ไป เราเลือกที่จะไม่สัมเพราะว่าไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ตอนแรกเขาก็ถามหนูว่าหนูอยากจะสัมไหมเพราะว่าถ้าภาพที่ออกมารู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องมีดราม่าอยู่แล้วเรื่องการที่เราไม่พูด ก็ให้เขาเราก็เขาก็ให้เราเลือกเลยว่าจะสับไหมอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาแค่ภาพพอ ซึ่งหนูก็ตัดสินใจว่าหนูจะสับ ก็จะตอบเป็นภาษาไทย เพราะว่าเรามีล่ามไว้ทำไม เรามีล่ามก็ไว้แปลได้ ซึ่งต้องบอกว่าคนไทยจะติดการว่ามองว่าเฮ้ยพูดไทยไม่ได้นั่นแปลว่าแบบ ออกมาไม่ดี แต่จริงๆ คือมีต่างชาติหลายคนอย่างเช่นลาตินหรือว่าในแถบที่เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ล่ามเหมือนกัน1 ใน 7 คนก็มีประมาณ2-3 คนที่ใช้ล่าม ในการพูดภาษาสื่อกลางภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับหนูมองว่าเราผ่านดราม่าเรื่องนี้มาหลายครั้งกับการประกวดนางงามและ อันนี้น่าจะเป็น อีกหนึ่งดราม่าเล็ก ๆ ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ให้ค่าอะไรเพราะเรารู้สึกว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำก็โอเคแล้วค่ะ
ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบหลายคนยังเอาประเด็นในเรื่องภาษาเรามาเป็นจุดตรงเนี้ยในการที่แบบว่าจะวิพากษ์วิจารณ์เรา
คนเรามันไม่มีใครดี100%คิดว่าถ้าเราทำได้ทุกอย่างเป๊ะๆมากๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเก่งเกินคนแล้วอะเพราะว่าบางอย่างเราก็ถนัดด้านนี้ เราไม่ถนัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อย่าไปคิดว่า หนูอาจจะถนัดในสิ่งที่พวกเขาไม่ถนัดก็ได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ในอนาคต อาจจะมี อิงฟ้าในเวอร์ชั่นที่เก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ได้ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า เพราะว่า ส่วนเวลาที่เราไปที่นู่นน่ะ เวลาเราสัมภาษณ์หรือแบบนักข่าวหรืออะไรก็ตามหรือดาราด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็แบบ say sorry เขาก่อนเลยสำหรับแบบภาษาอังกฤษของเรา ซึ่งเขาจะแบบเฮ้ยไม่ต้อง worry เลย ถ้าคุณมีล่ามหรืออะไร แต่กลับกันมาเป็นคนไทยก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ cool มันไม่อะไร ก็อยากให้ลองเปิดโลกกว้างเยอะๆ แล้วก็ลองมีมุมมองใหม่ๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะหมดยุคของการบูลลี่กันแล้ว เพราะว่าจะไปถึงจุดนั้นได้มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละ
ฟ้าได้เห็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการ cast นักแสดงเพิ่มอันนี้เราจะมีส่วนในการไปช่วย cast นักแสดงในเรื่องนี้ด้วยไหม
เลดี้เลดี้บี
Lady B หนูน่าจะเป็นการช่วย cast ออนไลน์ค่ะ
เอ
เพราะว่ายังถ่ายฆาตกรรมจำไม่ได้ในวัน
อ
โอ้โห
นั้นอยู่
ยังไม่จบอีก
เออยังไม่ตก
ยังไม่ได้ปิดกล้องค่ะอ๋อพูดได้นะว่าเปิดไปแล้ว
ใช่ใช่เขาเปิดแล้วลูก
ใช่ค่ะเปิดไปแล้วก็ยังถ่ายวันนั้นคิวลงถ่ายไว้ตั้งเช้าจนถึงมืดเลยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ฟ้าเองหนักใจไหมกับการมารับบท Lady B เหรอคะ ใช่
ที่แน่ๆคือก็ต้องมีตารางเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มที่บอกว่า มันก็จะมีบางเรื่องที่เราต้องใช้ภาษาจริง ๆ ก็ต้องมีการฝึกแล้วก็มีการลงตารางเรียน ล็อกคิวไว้สำหรับให้เราแบบ เพราะว่า Lady B คือต้องใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะชำนาญมากๆ ใช่ค่ะ ก็จะต้องมีการฝึกฝนเรื่องนี้
เพราะคุณบุญเรื่องเขาไม่ใช่คนไทยเนาะ ใช่ไหม
คือในเรื่องเดี๋ยวมันจะต้องมีบทสนทนาที่เราจะต้องสอน
ในเรื่องได้
จันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ได้ชมปีนี้ไหม
อะไรนะคะ
ได้ชมปีนี้
ภายในปีนี้ไหม
ลุ้นว่าอาจจะเป็นสิ้นปีหรือว่าเป็นต้นปีหน้า แต่ในปีนี้เนี่ยจะมีให้ชมอีกหนึ่งเรื่อง
เออ
ที่ยังไม่ได้เปิดตัว
หนังเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ ในช่วง สิ้นปี คิดว่าถ้าทุกคนได้ทราบ เรื่องก็น่าจะเซอร์ไพรส์พอๆกับ Lady B เลยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ฟ้าเองได้มีการไปทำการบ้านไหมเพราะว่าพี่วัดเขาบอกว่าเหมือนเขาอยากจะให้ฟ้าในออกมาในลุคนี้คือเป็นเซ็กซี่ที่แพงพยายามจะใช้ look and tone ในภาพยนตร์ให้มันส่งให้มันดูเซ็กซี่แต่ก็ไม่ใช่แบบโป๊เปลือยอะไร
ก็มีการทำการบ้านต้องเรียนค่ะ เพราะว่าผู้แบบเราเคยเห็น Lady B หรือว่ามาดา
ในที่มี
คุณบุญเรื่องเนี่ยในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ชายกำกับมาแล้ว2 ถึง 3เวอร์ชันใช่ไหมคะแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นผู้หญิงก็คือพี่ดรีม ซึ่งเขาจะมีความ มองความเซ็กซี่ของผู้หญิงที่มันแบบไปอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำการบ้าน ถึงแม้ว่าเราจะแสดงละครได้มีพื้นฐานการแสดงมาแล้ว แต่สุดท้ายพอไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยบทคุณบุญเรื่องก็ยังไม่ใช่บทที่ง่ายอยู่ดีค่ะยากเหมือนกันต้องทำการบ้าน
แต่พี่วัดเห็นว่าบอกว่าวันนั้นที่ถ่ายแต่เราก็ใช้เวลาแค่วันเดียว
วันนั้นหนูยัง พูดตรงว่ายังงงๆกันอยู่เลยอะเพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องติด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 กันอะไรเงี้ย ก็ต้องนั่งจูนตัวเองก่อนว่าเออฉากนี้จะต้องเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำเต็มที่ในทุกๆงาน
เอ๊
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อายืนสวยๆ